สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ เพื่อนๆในแฟนเพจเลยครับ ก็ นี่ฮะ เตรียมไปขึ้นอ้อยแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นนะรอรถคีบอยู่ ก็ไหนๆก็ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวจะส่องเกียร์ให้ดูนิดนึงครับ มี FC ถามมาว่าอยากดูการ ต่อเกียร์ลูกหน้ากับลูกหลังครับ ก็ท่านใดที่รู้แล้วก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่รู้เพื่อ นะ เพื่ออยาก ติดเกียร์ลูกสองเพิ่มฮะ คันนี้เป็นดำฮะเนี่ย เขาคอกทีมฮะนี่แหละ นี่ครับบ้านเขาคอกครับเส้นทางไปเนี่ย ปราสาทเมืองต่ำพนมรุ้งอะไปนี่เลย155เครื่อง คันนี้ก็ขนไปแล้ว 2-3 เที่ยวนะครับโอ้ยไม่ได้มาถ่ายสักทีเลย นี่ฮะ เกียร์ลูกหนึ่งเกียร์ลูกสอง ไปดูข้างล่างครับโอ้ โห อุ้ยโอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโอ้ โห มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวเปิดไฟกัน นี่ฮะ ก็นี่ เดี๋ยวพี่เกียร์ลูกแรกครับนี่ ก็มีเพลาต่อมาธรรมดาครับนี่ ต่อกับเกียร์ลูกสอง นี่กากบาทกากบาทครับ เห็นไหมเห็นไหม มันเข้าไปไม่ได้ครับแต่เห็นไหมครับมันมีกากบาทอยู่ใช่ไหม มีกากบาทหน้าหลังเลย เราสวมเข้ากันเลยครับ มันถอดได้นะ ก็ต้องทำให้มันถอดได้นะเพราะว่าเผื่อซ่อมเผื่ออะไรครับ หามุมใหม่ครับเดี๋ยวจะเข้าไปส่องให้ได้เลย เอาได้แล้วครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเกียร์ลูกหน้าครับก็มีกากบาทที่มันจะมี เพลาตรงนี้เนาะสวมไปได้เลยเนี่ย แล้วก็ดึงมาลูกหลังครับนี่ลูกหลัง ลูกหลังครับ ทำตรงนี้ฮะนี่ ข้างบน ตุ๊กตาตัวหนึ่งครับ ใส่ตุ๊กตา ลูกปืนเนี่ยตุ๊กตาลูกปืนอ่ะ เพื่อความแข็งแรงครับเนี่ย โอ้ไรพันเข้าไปดิ นี่ครับ ถ้ามันสมมุติว่าเกียร์เสียก็ถอดตุ๊กตาตัวนี้ดึงออกมาได้เลยครับ ประมาณนี้นี่ ก็บางคันก็ไม่มีตุ๊กตาตัวนี้ครับ แต่อยากให้ใส่ตุ๊กตาตัวนี้เลยครับเพราะว่ามันจะได้แข็งแรงเนาะมันจะไม่เหวี่ยงมากครับนี่ ตัวนี้เป็นเกียร์ของอะไรไม่รู้ BU85 หรือเปล่าประมาณนี้ คันนี้ก็เป็นดำเลยนะ ดูให้ดีครับดูเพลาหลังมันนะ ดูเพลาหลังกับเพลาหน้าให้มันตรงกันนะมันจะได้ไม่เหวี่ยง โอ้นั่นเลยครับประมาณนั้นแหละ เสียน็อตก็รอ เดี๋ยวรถคีบ โทรมาก็ไปขึ้นไปเก็บสวนครับ อันนี้เกียร์ลูกหลัง ก็เกียร์ลูกหน้า โหลูกหน้าก็ เกียร์ ไมเคโร่ครับมีสโลว์ด้วย นี่โอ้ยเกียร์เยอะเลยครับคันนี้ นี่ก็เป็นคันโยกดำ เดี๋ยวถ้าขนอ้อยไปโรงงานก็ไม่ต้องยกดำครับเพราะว่ามันมีดำที่โน่นอยู่แล้ว และอีกอย่างยางมันนะ ที่ถามว่ายางหลังกับยางหน้ามันไม่ตรงกันนะ เนี่ยอันนี้คือยางหลังอันนี้คือยางหน้า ไอ้ข้างหลังนี่มันไม่มีแหนบเนาะ ก็คือมันติด ไว้แบบ รับน้ำหนักอ่ะ เนี่ย ไว้รับน้ำหนักเฉยๆ มันก็เลย เราจะทำกว้าง กว่าล้อหน้าเนี่ยแบบเนี้ย ส่วนล้อหน้าเนี่ย มันมีแหนบมันจะเล่นตัวไปมาไปมาได้ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ไม่ตรงครับเพราะว่าอันนี้ อันล้อหลังนี่กว้างออกมา อันนี้มันอยู่ในซองของมัน นี่ ทำแบบให้มันยึดเนี่ยแบบนี้ เราจะวางเพลาหลังให้มันกว้างกว่าเพลาขับนิดหนึ่งครับ มันจะได้แบบไม่โยก ไม่อะไรแบบนี้ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร ส่งอะไรอีกเนาะนี่ ก็เหมือนเดิมครับเชสซีรถปิกอัพครับเนี่ย เชสซีรถปิกอัพ นี่ครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้ใช้ เชสซีเทียมนี่ใช้หน้า3เนี่ยหน้า3อ่ะ ใช้หน้า3แต่แบกทีละ10 ตันนะ แจ๋วแจ๋ว นี่ ก็ลองไป ลองทำกันดูครับถ้าแบบอยากมีเกียร์เพิ่ม ใจด้วย
ទេ
สนามโมช่างฝ่า
โอ้ยง่ายๆจำจะโทรโม
อ๋อ จากพระราต่อสิเนี่ย
การตรวจนมยามนี้ จับตามไหล
โอ้ ข้างหน้าก็โอ้โหนี่ โมเล่3 ตัวเลยอะ ไอ้โมเล่ตุ๊กตาน่ะ1 2 3 3 ตัวเลย อันนี้เป็นรถช่างนะรถ อูเคเซอร์วิสครับบ้านเขาคอก แล้วก็มีลูกเตะดึงสายพานเนี่ย นี่ มีวิน บนได้ประมาณ4 นิ้วอะวินล่าง7 นิ้วหรือเปล่า มาเนี่ย ปีกนกก็ยังเป็นสปริงอยู่ โอ้ มีติ๊กเกอร์ช่องกนิกาทรัคเลยครับ มีหมดเลย นี่ มี หมูน้อย <laughs> ของหมูน้อยกับของช่างต้นนะลองหมดแล้วแบบนี้ ติ๊กเกอร์ราคาถูกครับแบบนี้แหละ ประมาณนี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ